มีคำเตือนเรื่องของสภาพอากาศนะคะคุณผู้ชมตอนนี้มีพายุอยู่ลูกหนึ่ง
อืม
เป็นพายุโซนร้อน ชื่อว่าฮีโกส
เมื่อไหร่กันที่มนุษย์ปิดกั้นตัวเองจากความท้าทาย ในเช้าวันที่แสนธรรมดากับพายุที่กำลังโหมกระหน่ำเข้ามา ทำให้มนุษย์ที่ชอบความท้าทายอย่างผม ออกไปปักสมอสู้กับพายุที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามา เพียงแค่พิสูจน์ว่าความอันตรายไม่ได้มีเพียงด้านเดียวเสมอไป ไหนๆก็เลือกปักสมอต่อหน้าพายุแล้ว ก็ต้องหาอะไรรองท้องไว้หน่อย ก๋วยจั๊บพร้อมทาน คงจะช่วยทำให้หายหิวไปได้สักพัก และไม่นาน พายุก็มาตามนัด ระหว่างนั้น ผมก็งีบซะเพลินเลย หลังจากนั้น ฝนได้เทลงมา ไม่นานก็จากไป ทุกอย่างก็ดำเนินการต่อเสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และสิ่งที่ฝนได้หลงเหลือไว้คือความสวยงาม ที่แสงตกกระทบกับละอองเมฆ ทำให้หวนนึกถึงความทรงจำในครั้งอดีต ที่ตัวเราเองก็เลือกที่อยู่ในคอมฟอร์ตโซน เช้าวันถัดมา ผมตื่นขึ้นพร้อมกับเมฆหมอกจากเศษพายุ ไม่รอช้า ผมรีบถอนสมอด้วยเวลาที่จำกัด น้ำตกสีเด็ด เป็นตัวเลือกเพียงตัวเลือกเดียวที่เราจะไปได้ในเวลานี้ นักท่องเที่ยวดูบางตา แต่ก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างไป มื้อเช้ากับลำธาร เข้ากันได้อย่างน่าประหลาดใจ การที่เรารับรู้ถึงอันตรายข้างหน้า ที่กำลังมุ่งมาที่เรา เราสามารถเลือกได้ว่าจะเรียนรู้มัน หาวิธีเอาชนะ หรือให้มันพัดพาเราไป